สวัสดีครับ นะครับวันนี้มาชมในเรื่องของ เจ้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับของเจ้าตัว Toyota VELOZ นะครับ เรามาดูอย่างก่อนอื่นเลยครับมาดูหน้าจอเลยนะครับหน้าจอนะครับถ้าลูกค้าต้องการหากล้องตัว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ นี่นะครับ มันจะไม่มีนะครับหน้าจอ นะครับไม่มีลูกค้าบางท่านอาจจะสงสัยนะครับเอ๊ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนเซลล์ไม่แนะนำหรือไม่ได้บอกหรือลืมบอกนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะ ตอนนี้รถจอดอยู่นะครับ จอดนิ่งๆเลยนะฮะตอนนี้ก็คือสตาร์ทเครื่องติดอยู่นะครับ อ่าเราจะมาดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กับนนโตโยต้านะครับอ่ะ นี่ครับ เรามาดูเลยนะครับตรงพวงมาลัยนะครับอ่ะพวงมาลัยนะครับมันจะมีตัวฟังก์ชันนะครับตรงด้านซ้ายมือของลูกค้านะครับ มันจะมีปุ่มอ่าตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับปรับเสียง นะครับก็จะมีในเรื่องของ เอ่อฟังก์ชันต่างๆนะครับอ่าเราจะเห็นปุ่มเล็กๆตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้คือปุ่ม ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่านี่ครับหน้าจอ อ่าเจอแล้วนะครับ อยู่ตรงพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับปุ่มในสุดนะครับเราคลิกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าหน้าจอมันจะเปลี่ยนอะไรนะครับ อ่ากดหนึ่งครั้งนะอ่าเดี๋ยวนะครับกดหนึ่งครั้ง อ่าตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้กดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเรากดนะครับ กดปุ๊บ อ่าหน้าจอจะเปลี่ยนนะครับก็จะได้เห็นในเรื่องของรัศมีในเรื่องของกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับรอบคันนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอ่า แล้วเรากดเอ่อกดปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะได้เห็นรัศมีเอ่อตรงวงล้อนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าขับรถเอ่อชิดฟุตบาทหรือว่าใกล้ทางอะไรเงี้ยเราจะเห็นนะครับว่ารัศมีวงล้อมันอยู่ใกล้เคียงเท่าไหร่นะครับอ่ะ กดอีกหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเห็นเป็นกล้องด้านหลังนะครับ อันนี้คือครั้งที่ที่สามนะครับอ่ะ กดอีกหนึ่งครั้งอันนี้ก็คือจะกลับมาหน้าจอแต่ในกรณีที่เราขับรถนะครับถ้าเราอยากจะเห็น ในเรื่องของรัศมีในเรื่องของเอ่อวงล้อว่าเราติดฟุตบาทไหมอยู่ในเอ่อเลนหรือว่าตรงเลนตรงไหนอะไรยังไงเราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับหนึ่งครั้งนะครับกดปล่อยนะครับเราก็จะเห็นนะครับกดอีกทีนึงมันก็มันก็จะกลับมาเป็นหน้าหน้าจอปกตินะครับ อันนี้ก็คือ กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับถ้าสมมุติว่าใครหาไม่เจอนะครับในตัวรถ Toyota VELOZ นะครับก็แนะนำนะครับง่ายๆเลยอยู่ตรงนี้เองนะครับ ฝากไว้นะครับเผื่อว่าใครสนใจรถ Toyota นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับรถกระบะหรือว่ารถเก๋งนะครับติดต่อได้นะครับที่ ผมนนท์นะครับ อยู่ Toyota นะครับก็สามารถ กดทักทายเข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ